เดี๋ยว ไปลองวิ่ง เทสระบบเดินทางสัก สิบกิโลดูนะครับว่าจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ อ่าอันนี้เปลี่ยนคาบูนะครับเพราะว่าคาบูที่ติดรถมา ก็คันนี้ สี่เก้าห้า นะครับ อ่าคาบูที่ติดรถมามันก็ไม่แท้อยู่แล้วนะครับเป็นคาบูพวกตระกูล เอส เก้าสิบ นะครับ มันมีปัญหาน้ำมันรั่วไหลตูดนะครับ อ่าแล้วก็จูนเบาไม่ได้นะครับ อ่าแล้วก็ของเดิมที่คว้านรูมามันเละเกินไปมันไม่สวยมันไม่ตรงตำแหน่งครับ เวลาใส่มันไม่ตรงตำแหน่งแบบนี้นะ ก็ก็เลย มีปัญหาบีบลูกเร่งด้วยเวลาเราบีบน็อตเข้าไปน็อตสองตัวนี่นะ เวลาเรายึดน็อตแน่นเนี่ยมันมันยึดแน่นไม่ได้นะครับมันจะบีบลูกเร่งแล้วก็ทำให้ลูกเร่งค้างนะครับก็เลยต้องต้องเปลี่ยนออกแต่ผมก็อ่ารถคันนี้มันทำไปเยอะแล้วก็เลย ใส่เทียมให้เจ้าของรถไปก่อนนะครับใช้ชั่วคราวนะครับเดี๋ยวจะไปลองวิ่งดูก่อนนะครับ ว่าใช้ดีหรือเปล่านะครับผมใส่ไปประมาณสามคันแล้วนะราคาหลักร้อยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ต้องไล่นมหนูนิดนึงนะครับตอนนี้ผม อลองเปลี่ยนนมหนูน้ำมันกับอากาศ หนึ่งเบอร์ดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปลองวิ่งถ้าเกิดยังวิ่งไม่ดีเดี๋ยวมาปรับจูนใหม่นะครับแล้วก็มีการคว้านปากนิดนึงนะครับปรับจูนนิดนึงนะอันนี้ผมให้ดู จังหวะเดินเบานะครับ ระบบทองขาวจังหวะเดินเบานะครับได้ประมาณนี้นะครับ ที่จริงมันต้องเร่งกว่านี้อยู่แล้วแต่อันนี้ผมตั้งใจเดินเบาให้ดูนะครับว่ามันเดินเบาได้นะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาอ่าลูกเร่งค้างอ่าเวลาเราขันน็อตนะครับรุ่นนี้จะมีหลายๆคันนะที่มีปัญหาเวลาขันน็อตเข้าไปเนี่ย มันจะบีบลูกเร่ง อ่าลูกเร่งก็คือตัวเนี้ยนะครับ เนี่ย นะ ขันน็อตสองตัวนี้แน่นปั๊บนะครับมันบีบลูกเร่งนะมันก็จะทำให้ลูกเร่งค้างนะครับไม่ค่อยจะคืนนะแต่รุ่นนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะ ก็ราคาหลักร้อยนะสมราคานะครับถ้าเกิดจะเอาเนียนกริบก็ต้อง แท้นะครับราคาสี่ห้าพันหกเจ็ดพันนะครับ นะตรงรุ่นนะครับแต่อันนี้มันไม่ตรงรุ่นนะครับผมแปลงใส่นะ อ่ามีหลายท่านถามว่าของอะไรมันไม่มียี่ห้อนะครับมันเป็นของที่ทำมาเลียนแบบนะครับที่มาใส่พวกนี้โดยตรงนะครับแต่ต้องมีการปรับจูนนะครับอยู่ที่ว่าใครปรับจูนได้แค่นั้นเองนะครับปรับจูนได้ดีก็วิ่งดีนะครับ นะ เวลาปรับจูนทุกครั้งก็ หากองมาใส่นะครับจะได้รู้ว่าวิ่งออกไม่ออกครับบางคันปรับจูนเดินเบานิ่งนะครับไม่ใส่หม้อกรองนะครับแต่เวลาไปวิ่งจริงๆครับใส่หม้อกรองแล้ววิ่งไม่ออกนะครับอันนี้ผมเวลาลองวิ่ง test เนี่ยผมใส่กรองเลยนะครับจะได้รู้ว่าวิ่งออกไม่ออกนะ ที่จริงเวลาเราตั้งรอบก็จะสูงกว่านี้หน่อยเนื้อในในความเป็นจริงนะครับก็ประมาณนี้นะเนี่ย เนี่ยนะครับเสียงรอบก็จะประมาณนี้นะครับแต่อันนี้คือผมตั้งพยายามให้เบาที่สุดให้ดูว่ามันเดินเดินเรียบไหมนะครับเนี่ยเนี่ยเกือบจะแทบจะดับนะครับเนี่ย นะ มันอยู่ที่ตั้งหน้าทองขาวแล้วก็คาบูนะครับผมปรับจูนน้ำมันลองเปลี่ยนนมหนูแค่ อ่าตัวเดียวดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปลองวิ่ง เวลาวิ่งจริงก็เสียงรอบก็อยู่อยู่ประมาณ ประมาณนี้นะครับเพื่อไม่ให้มีการอาการดับนะครับเวลาจอดไฟแดงนะครับแบบนี้นะเนี่ยประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะไปลองวิ่งดูก่อนพอดีเมื่อเช้ามีปัญหาฝนตก ตอนนี้แดดออกแล้วนะครับถนนแห้งแล้วนะครับจะได้ส่งงานนะครับ